สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะฮะ นี่เรากลับมาอยู่ในเกม raycity กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซตสี่นะฮะ ซึ่งเป็นของฟรีจากการที่เซิร์ฟล่มไปวันก่อน แล้วเขาก็ แจกกล่องของขวัญมาคนละสองกล่องนะ สามารถไปรับได้ที่หน้าเว็บ ผมก็เลยไปรับมาที่หน้าเว็บ แล้วก็ แลกเซตสี่มานะฮะ วิธีการแลกก็คือขึ้นไปบนตึกเหมือนเดิม ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ พิมพ์ไปว่า raycity ขึ้นตึก นี่พิมพ์แค่นี้เลยเดี๋ยวมันจะมีคลิปผมเด้งขึ้นมาก็ลองเข้าไปดูกันนะวิธีรับ quest ส่ง quest อะไรวะนี้ โอเค เราจะมารีวิวกันนะครับว่าเซตนี้มันเป็นยังไงนะฮะ เรามาดูรูปร่างหน้าตากันก่อนนะ เซตนี้ประกอบไปด้วยของ ห้า ชิ้นเหมือนเดิม เซตสี่ก็คือการที่เราเอาเซตสามเนี่ยไปบิงโกนะฮะ เซตสี่จะเป็นหน้าตามันจะแบบ หน้าตามันคือเซตสามเลยเว้ย แค่ option มันจะโหดกว่าเท่านั้นเองนะฮะ option ก็จะมี Boost Power บวก ห้าสิบ Max เอส พี บวก แปด นะฮะการใช้ booster มีผลบวก ศูนย์จุดห้า วินาที Max อาร์ พี เอ็ม บวก แปดสิบ แล้วก็ Boost Overdrive บวก สามสิบ นะฮะ โอเค เราจะไปดูกันว่าหน้าตาเขามันเท่ขนาดไหน ตอนนี้ผมใส่ล้อใหญ่อะเป็นล้อแต่งสองนะ นี่ถ้าล้อเล็กมันจะเป็นแบบนี้ ใส่ล้อใหญ่มันก็จะดูเท่ เอาจริงล้อเนี้ยมันดูเท่มากเลยในการใส่แต่งสองอะมันดูเข้ากันดิ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากลายนะฮะ ก็เป็น ก็เหมือน เอาจริงมันเหมือนเซตสามทุกอย่างเลยเว้ย เดี๋ยวๆไม่มีอะไรต่างเลย ถ้าเอาที่ผมจำได้นะ ไม่มีเลย เหมือนเดะ แค่เปลี่ยนตัวเลขเขาเอง แล้วเซตสี่เนี่ย เอาไปบิงเป็นเซตห้าก็จะกลายเป็นเอ่อเซตเสือพุ่งฮะ นี่ประมาณนี้ นี่คือป้ายทะเบียน ทุกอย่างเหมือนกันหมด หลังคาติดไฟ ล้อเป็นไฟ แค่ option ที่โหดมากกว่า เดี๋ยวเราไปเทียบ option ว่ามันโหดขนาดไหน แล้วเซตสี่เนี่ย เวลาใส่อะแม่งแรงเพิ่มขึ้นแบบเยอะสัตว์เลย เท่าไหร่วะ สามสิบสี่เฮ้ย เกือบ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 เท่าตัวเลยวะ สี่สิบ นิดนึงอ่ะ เพิ่มมาแบบว่ามากอ่ะ เกือบเกือบถึงเท่าตัว โอเค เราจะลองไปวิ่งอะไรสักอย่างลองดูแล้วความเท่ของมัน เราจะลองถอดออกสักชิ้นหนึ่งเพื่อเราจะได้ดูความแตกต่างว่ามันวิ่งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะฮะ ลองกับถนนเส้นนี้เลยกันนะ ตอนนี้รถผมน่าจะวิ่งอยู่สามร้อย สำหรับกาเบียนนะว่ามันวิ่งเวลร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยหนึ่งจริงๆด้วย โอเค เราจะลองใส่เซตนี้มันจะเพิ่มประมาณสามร้อย สามร้อยสิบเลยมั้งสามร้อยสิบเอ็ดเลยอะแรงมาก แล้วบูทก็เท่มากดู ดูสามร้อยสิบ ไอ้เหี้ยเพิ่มมาแบบ เพิ่มมาเก้าหน่วย ทั้งทั้งที่เซตแม่งบวกศูนย์อะ แต่แม่งแรงได้ขนาดนี้ โอเค เราจะไปวิ่งซิตเตอร์แล้วกันนะ จริงๆซิตเตอร์ก็ไปทางเมื่อกี้ได้นี่หว่า เดี๋ยวจะวิ่งลุงเดี๋ยววะวิ่งซิตเตอร์เดี๋ยวได้เต่าทองด้วย แล้วก็ได้ใบบิงโกด้วยขายไปตั้งห้าหมื่น โอเค เราต้องขับไปที่ซิตเตอร์ก่อน โอ้ยผิดทาง แต่จริงๆทางนี้ก็ไปได้เหมือนกันแหละ จังหวะที่เราไปฮะ เราก็จะกด buff ไปด้วยนะฮะ งั้นเราจะวิ่งโดยที่เราไม่มีเสียงผมเหมือนเดิมแล้วกันนะ มันจะได้ไม่มีเสียงคีย์บอร์ด จะได้มันๆหน่อย โอเคอะ จะว่าไปแล้วก็พูดสเปเฮระ สเปหาเระไปเรื่อย เราจะปรับภาพเป็นกลางคืนกัน มันจะได้เท่ขึ้นป่าวะ บูสีม่วงงี้ มันก็ดูเท่ขึ้นนะ นิดนึง คิดไปเองเหรอ แต่ถ้าส่วนตัวที่ชอบ สว่างมากกว่า สว่างไป ไม่ต้องมืดหรอกจริง ลองวิ่งดูเซ ลองวิ่งดูเซ โอเค เรากดบัฟครบหมดแล้วนะ ช่วงนี้ผมก็กลับมาฟาร์ม raycity นะ แล้วก็ทำคอนเทนต์เรื่อยๆ แล้วก็จะพยายามทยอยลงนะ ผมบอกไว้เท่านี้แล้วกัน ส่วน live stream นี้คนดูว่าน้อยเกินไปนะฮะ เลยไม่อยากจะไลฟ์เท่าไหร่ เอาเป็นลงคลิปแล้วกัน รอคนแบบเรียกร้องเกี่ยวกับการ live stream เยอะมากๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาไลฟ์นะฮะ แล้วก็จะบอกแบบเวลาไลฟ์ก่อนที่จะเริ่มนะฮะ แต่ถ้าส่วนใหญ่ก็อาจจะมาไลฟ์ประมาณสามทุ่ม ก็จะเป็นการฟาร์มซะส่วนใหญ่ โอเค เราไปเริ่มซิสเตอร์กันเลยแล้วกัน เจอกันทุกคน ขอให้สนุก เรียบร้อยนะครับ โอ้โห แล้วรอบนี้ เราได้ใบแซดเต่าทอง ไฟท้าย โคตรคุ้มเลยรอบนี้ โอเค เราจะเปิดไฟท้ายไปแล้วกันนะ เจ็ดแต้มชนะ อืม ไอสัตว์ชนะก็เฮี้ยแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไฟท้ายเอาไปขายได้ ขายได้เท่าไหร่วะ ห้าหมื่นนะ พอไปโยนตลาดก็ได้ห้าหมื่นเหมือนกัน หกหมื่นเก้า ราคาดี ขาย ใบแซดอะ ใบแซดน่าจะสามหมื่นนะ ปั๊บ สี่หมื่นสี่ ก็ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ดี โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเหมือนเดิมนะ สำหรับใครที่ชอบนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปละ บายฮะ